ครับ อารมณ์ค้างนะครับ อารมณ์ค้างแต่อยู่บุญวัดนะครับ บุญบั้งไฟบ้านห้วยแสงนะครับ
อารมณ์ค้างอยู่ตั้งแต่หน้าเวที
ครับ อารมณ์ค้างนะครับ ก็เลยมาย่ำปูนแทนนะครับ เก็บกดมานานนะครับ ตั้งสามปีนะครับ
ไม่ใช่
ดนตรีก็ได้จังหวะนะครับ
พอแล้วพอแล้ว เอาเอา ปูนมันนี่เฮ็ดดีเด้อ
เอาเอา
อาจารย์ไปแล้วเอ๊ะจ้า
จับ จับใจหมด
หมอลำ เอามีอัดมาเร็ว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 
อย่ากองดากเด้อ
หามกวางดักเด้อว่าสันยายนางเอาทั้งนาไปสันมาหามกวางดัก
ห้ามกองดาก เอฟ ซี มาให้ครับ
ฮะ มันได้ของใหม่
อาชีพเปลี่ยนไป
เตี้ย
ครับ
ใครเอาให้
เคสมังกร
เพื่อนมึงขอนส่งมาให้ติ
เมียนเล่าสามอันเล่าสามสามตัว
เตี้ย เอ้ยมีผู้ให้
นี่ครับ
ราคาเท่าไหร่ ไอ้ที่ให้ สามพัน
สามพัน
ก็สิบ่มี
วันไหนพี่
ก็สิบ่มีกองกลมไปทางนั้นทางไหนเนาะก็เทดินเนาะ
มาเทเท
ครับบรรยากาศนะครับที่ บ่อสระฝายน้ำแก้มลิงนะครับ
ก็สิดังน้ำดากขึ้นมาล่ะ
มันมันบ่ได้ดังย้อนน้ำดากดอกมันดังย้อนนี่ละ
ดังย้อนหยัง
ย้อนยายแดงนี่
เงินได้แดง
ฝน
เงินนี้แดงเงินนี้แดงมาเห็นปะ
เออ เออครับ พ่อพ่อพ่อแต่ยายแดงมา
ดังเลย
แดดก็บ่ฮ้อน
เอ้ยนี่ล่ะลูกหลานย่าเนาะ
อืม นี่ครับเบิ่งเอานะครับมาทีหลัง
หลานย่าเนาะ
ครับผมสวัสดีครับ
หลานย่าผู้
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับสวัสดีตอนเช้าๆนะครับสวัสดีครับ วันนี้เรานะครับอยู่ที่ฟาร์มวัวนะครับ ฟาร์มวัวกับควายนะครับ ปล่อยควายกินหญ้านะครับ ครับบรรยากาศตอนเช้านะครับบรรยากาศ ตอนเช้าๆนะครับ ที่ฟาร์มนะครับ ที่ฟาร์ม วัวกับฟาร์มควายนะครับ ปล่อยกินหญ้านะครับ บรรยากาศตอนเช้าที่บ้านห้วยแสงนะครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับตามเคยนะครับ นะครับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับ กับบรรยากาศที่ทุ่งนานะครับ ที่ทุ่งนานะครับ นะครับบรรยากาศ ควายนอนตมนะครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับ ปล่อยควายกินหญ้านะครับกับฟาร์มวัวนะครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับสวัสดีครับ